ตาลง ขอเชิญชวนให้วางทุกสิ่งลง ปล่อยวางเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ปล่อยวางความคิดกังวลถึงวันพรุ่งนี้ ให้จิตใจของเราเป็นอิสระจากภาระทั้งปวง หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ รับรู้ถึงลมหายใจที่พาความสงบเข้ามา และพาความตึงเครียดออกไป ให้ร่างกายของเราผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนคลายตัว ความหนักอึ้งในใจค่อยๆ เบาบางลง นึกถึงสิ่งที่ดีงาม นึกถึงความเมตตา ส่งความปรารถนาดีไปยังตนเองและทุกสรรพชีวิต ขอให้จิตใจสงบเย็น ขอให้คืนนี้เป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริง เพื่อตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นและสติ หลับให้สบายนะ